อน จะลงสนามเด็กเล่นต้องหยิบรองเท้า ไปใส่ด้วยเพราะสนามรองเท้าของเราไม่ใช่สนามรองเท้าสนามโรงเรียนของเราเนี่ยสนามเด็กเล่นมันเป็น พื้นดิน เด็กๆต้องสวมหรือใส่รองเท้าและหิ้ว การใส่รองเท้าต้องหิ้วไปใส่ที่บันได และเวลาจะขึ้นมาก็ต้องถอดที่บันไดนี่นะคะลูกแล้วก็หิ้วไปวาง ไม่งั้นเราเนี่ยจะสกปรกหมดเลยถ้าเราใส่รองเท้าแล้วเราเวลานั่งเวลาทำอะไรเราก็จะเลอะเทอะเข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะ และกินแล้วกรุณาใส่ถังขยะ และนมพยายามกินให้หมดดื่มให้หมดนมนะคะ ค่ะไม่เป็นไรต่อไปต้องช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดต้องใส่ในถังขยะเท่านั้น นะเล่นกันเลยอนุบาล2จำได้ไหมคะ จำได้และทำได้ไหมคะ จำจำจำบอกให้จำมาทำไมจึงลืม ลืมลืมลืมบอกให้ลืมมาทำไมจึงจำแม้ช่างหน้าคำบอกให้จำมาทำไมจึงลืมบอกให้ลืมมาทำไมจึงจำ อีกรอบหนึ่งค่ะจำ บอก
ให้จำแล้วทำไมจึงลืม ลืมลืมลืมบอกให้ลืมแล้วทำไมจึงจำแม้ช่างหน้าคำบอกให้จำแล้วทำไมจึงลืมบอกให้ลืมแล้วทำไมจึงจำ
นะคะต้องทำให้ได้แล้วก็ทำ พอแล้วลูก
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ทุกชวนเพราะเราทุกคนชอบใจโรงเรียนชอบไป
ชอบมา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 โรงเรียน อีกอย่างห้องน้ำห้องส้วมขอฝากห้ามใครเอาเศษขยะไปทิ้งในห้องน้ำห้องส้วม ใช้แล้วล้างให้สะอาด และก่อนออกจากห้องน้ำให้ล้างอะไรคะ ล้างมือเล่นแล้วก็ล้างมือให้สะอาด เล่นของเล่นล้างมือให้สะอาดกินขนมล้างให้มือล้างมือให้สะอาดก่อนออกห้องน้ำล้างมือให้สะอาด เดี๋ยวคุณครูขันแก้วนะคะจะมาพูดกับคุณครู พัฒ อะไรนะ ภัครดานะคะเดี๋ยวให้คุณครูขันแก้วพูดก่อนแล้วคุณครูภัครดาจะมาพูดกับเด็กๆนะคะ
สวัสดีนักเรียน สวัสดีอนุบาลหนึ่งว่าไง สวัสดีค่ะ
1 2 3
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้คุณครูแสงไทยพูดเรื่องอะไรนะคะ
ไม่รู้อะ
อ๋อไม่รู้ได้ไง ไม่ฟังเหรอ พูดเรื่องอะไรคะ ให้จำเรื่องอะไร การทิ้งขยะ กินข้าว กินอาหาร กินขนมแล้วทิ้งที่ไหนคะ ทิ้งถังขยะ เข้าห้องน้ำทำยังไง ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวเวลาเยี่ยวเวลาอุจจาระน่ะ อุจจาระตรงไหน ตรงพื้นหรือตรงโถส้วม ตรงโถส้วม ทำธุระเสร็จ แล้วขี้เยี่ยวเสร็จแล้วทำยังไงคะ ฮะ ราดน้ำด้วยนะคะ คุณครูจะดูนะ คุณครูจะคอยดูแล้วก็ให้คะแนน คนไหน ทิ้งขยะไม่เป็นที่ เดี๋ยวคุณครูจะตัดคะแนนทิ้งเลย นะคะ มารยาทก็เหมือนกันนะ เราต้องก่อนกลับบ้านต้องทำยังไง สวัสดีคุณครูก่อน แล้วก็มาถึงโรงเรียนก็ สวัสดีคุณครู กลับไปถึงบ้านก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ นะคะ โรงเรียนเราเข้าโครงการ โรงเรียนดีศรีตำบลนักเรียนต้องมี มารยาทเรียบร้อยนะคะ เราต้องปฏิบัติเป็นเด็กดี ก่อนเข้าเรียนเราก็ทำสมาธิกันทุกวันนะคะ การเข้าแถวอีกนะคะ การเข้าแถว มารยาทการเข้าแถวนี่